เป็นแรงบันดาลใจนะจากที่ครูได้ไปศึกษาดูงานกับสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามพาครูไปศึกษาดูงานที่จังหวัดลพบุรีก็จะไปดูการละเล่นของเด็กไทยในวังวังนารายณ์นะการดูการละเล่นเด็กไทยก็ไปติดใจอยู่จุดนึงก็คือ ฮูลาฮูปเด็กจะเล่นฮูลาฮูปโชว์ ตอนแรกเลยครูยังไม่คิดถึงกระบวนวิธีการสอนอะไรเพียงแต่ว่าอยากจะเอาการละเล่นเหล่านั้นมาให้เด็กได้เล่นได้ลองเล่นคือให้ให้ให้เกิดความสนุกสนานฮึกเหิม กลับมาก็มาพิจารณาดูว่ามันน่าจะเอามาปรับใช้กับเด็ก แล้วเขาทำมาจากไหนครูก็มาจัดการด้วยการรื้อแกะดูเลยแกะดูลองลองดูว่าเออมันเป็นอะไรปรากฏว่ากลายเป็นท่อพลาสติกเป็นท่อประปาที่มีอยู่ในท้องถิ่นเราอยู่แล้วที่ชาวบ้านในละแวกของโรงเรียนนี้จะทำการเกษตร วันนี้เราจะเรียนวิชางานประดิษฐ์การงานพื้นฐานอาชีพนะก่อนที่เราจะเรียนตรงนี้ครูจะเล่าให้ฟังก่อนว่า เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ ครูก็จะ เล่าให้เด็กฟังว่าครูไปไหนมาไปทำอะไรมาครูได้ของที่ระลึกอะไรมาเด็กก็จะทายกันว่าเพราะว่าครูไปทะเลเด็กก็จะทายเกี่ยวกับเรื่องทะเล
เปลือกหอยค่ะ
เอาเปลือกหอยเอาคนต่อไป
เครื่องประดับค่ะ
เครื่องประดับคนต่อไป
บัว
ปลาทูคนต่อไป
ทุเรียนครับ
ทุเรียนแต่ปรากฏว่าครูเอาฮูลาฮุกมาให้เด็กดูเด็กก็แปลกใจเหมือนกันนั่นเป็นที่มาก็เลยถามเด็ก นี่ อะไรเอ่ยใครรู้บ้างอะไร โอ้โหยกมือเป็นแถวเลยแสดงรู้ตรงกันหมดเลยอ่ะลองตอบพร้อมๆกันอะไร โอ้ยสุดยอดเลยฮูลาฮุกนะนี่คือฮูลาฮุก คุยกับเด็กเด็กก็อยากได้อยากมีกับเขา ก็เลยต้องถามเด็กว่า ในท้องถิ่นเราเนี่ยเราสามารถจะหาวัสดุอะไรมาทำได้นักเรียนถ้าเราจะทำฮูลาฮุกกันเนี่ยเราจะเอาวัสดุมาจากไหนล่ะที่เราไม่ต้องซื้อราคาแพงๆเงี้ยเอามาจากไหน จากบ้านเหรอเอาจากบ้านถ้าจากบ้านเนี่ยเราจะเอาอะไรมาทำอ่าเธอเอาอะไรมาทำ ไม้ไผ่ใช่ไหมอ้าวไม้ไผ่ไม้ไผ่เดี๋ยวครูขึ้นกระดานไว้ก่อนนะไม้ไผ่ ไม้ไผ่อ่ามีใครอีกเอาเธออะไร
สายยางค่ะ
สายยางสายยางที่ใช้รดน้ำต้นไม้นี่ใช่ไหม
ค่ะ
เอาโอเคสายยางเออใครอีกเอาเธอ
ท่อประปาค่ะ
ท่อประปาเป็นท่อประปาสำหรับเอาไม้มาไว้ทำประปาหรือเดินระบบน้ำใช่ไหมอ้าวท่อประปา เด็กก็พากันตอบ ไม้ไผ่บ้าง ท่อสายยางบ้างยางรถยนต์ยางในรถยนต์บ้างแล้วแต่หลากหลายความคิดของเขาเห็นรูปร่างเป็นวงกลมอยู่แล้วเขาก็ตอบหลากหลายครูก็ ให้เด็กช่วยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าคุณสมบัติหรือ สิ่งต่างๆที่เด็กเสนอมาเนี่ยอะไรที่เหมาะสมกับบ้านเราสุดท้ายเด็กก็จะสรุปออกมาว่าจะเป็นท่อประปาเรามาดูซิว่าอะไรที่เราน่าจะทำได้เองหาได้ง่าย แล้วทำแล้วคงทน นะ น่าจะเป็นอะไร โอ้เป็นท่อประปาเลยใช่ไหม ข้อดีมันเป็นยังไง เป็นไงแข็งทนทานแล้วหาง่ายไหม ที่ไหนมีที่ไหน โอ้ที่บ้านหลังจากที่เราเรียนในห้องแล้วเรามีมติออกมาแล้วว่าเราจะใช้ท่อประปาเป็นท่อน้ำที่เป็นวัสดุทำฮูลาฮุก เราก็แบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่าแบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้วทีนี้นักเรียนได้ตกลงกันว่าจะใช้ท่อประปา มาเป็น วัสดุในการทำฮูลาฮุกใช่ท่อแบบนี้ไหม ใช่ไหมไหนบ้านใครมีท่อแบบนี้ยกมือ โอ้มีกันทุกคนเลยก่อนที่จะผลิตนั้นเด็กก็จะต้องมานั่งออกแบบกันอีก ลองผิดลองถูกในการทดลองเหมือนกับโครงงานทดลองว่า เอาท่อน้ำประปามาแล้วเนี่ยของครูเนี่ยยกประเด็นออกมาให้ว่า ท่อน้ำประปาของครูที่เอามาใช้เนี่ยมันจะใส่น้ำสำหรับไว้ถ่วงศูนย์ถ่วงของท่อเพื่อที่ให้ท่อได้กลิ้งได้ดีทิ้งน้ำหนักได้ดีก็ของครูใส่น้ำ
ฮูลาฮูปนอกจากใส่น้ำแล้วจะใส่อะไรได้อีกไหมคะ
เออน่าจะเป็นปัญหาแล้วล่ะลองช่วยกันคิดสิ อ้าวเธอ ใส่ทรายเอาทรายทรายละเอียดหรือทรายหยาบ ทรายละเอียดก็ได้หยาบก็ได้มีใส่อะไรได้อีก มีใส่อะไรได้อีกเอาเธอกนกวัน ใส่ก้อนหินก้อนหินที่ใส่เข้าไปในท่อนี้ได้ใช่ไหมเออน่าสนใจเอามีอีกเหรอ ใส่ดินเออแต่เด็กก็มาปรับคิดกันอีกว่าของเขาเนี่ยเขาถามว่าเอาใส่ทรายได้ไหมใส่ข้าวสารได้ไหมใส่หินได้ไหมใส่ดินได้ไหมครูก็เลยให้เด็กทำการทดลองโดยแบ่งกลุ่มตามความ ชอบของเขาว่าเขาอยากจะทดลองเรื่องอะไรก็จะมีทดลองเรื่องน้ำเรื่องหินเรื่องทรายเรื่องข้าวสาร เรื่องดินเขาก็จะทดลองกันครูก็ให้เด็กได้ทดลองเด็กก็ทดลองโดยการใช้คิดวิเคราะห์โดยการเรียนแบบคล้ายโครงงานเด็กก็จะร่วมกันคิดคิดวิเคราะห์แล้วก็ทดลองแล้วเขาก็สรุปในกลุ่มของเขา
นี่ไงใส่แค่นั้นเนี่ยพี่พึ่ง ทำไม เนี่ย เนี่ย
เนี่ยหนูว่าหนูว่าใส่ใส่แค่นั้น
ต่อจากนั้นครูก็ให้แต่ละกลุ่มนั้นมาแลกเปลี่ยนกันเอาไปทดลอง ทดลองกันแต่ละกลุ่มลองของเพื่อนลองไปลองมาเสร็จปั๊บก็เอามาคุยกันเลยว่าลองให้แต่ละคนสรุปออกมาว่าดิน เป็นอย่างไรหินเป็นอย่างไรทรายเป็นอย่างไรอ้าวนักเรียนหลังจากที่นักเรียนไปทดลองในการประดิษฐ์ฮูลาฮุกเรียบร้อยแล้วนักเรียนได้ไปทดลองของเพื่อนๆทุกกลุ่มหรือยังทดลองหรือยัง อ่าทดลองแล้วตอนนี้เราจะสรุปได้ไหมว่าหลังจากที่เราไปทดลองของเพื่อนแต่ละกลุ่มแล้วเนี่ย อะไรที่โดนใจเราที่สุดและอะไรที่ดีเราชอบที่สุดนะครูจะถามทีละกลุ่มนะเอาทรายก่อนได้ไปทดลองฮูลาฮูปเพื่อนเอาทรายใส่เพื่อจะถ่วงผลเป็นไงบ้างผลเป็นไง
ทรายจะไม่กระจายตัวค่ะ
เรามาถามกลุ่มดอกประดู่ได้ไปเล่นกลุ่มไหนบ้างครับ
ทรายกับหิน
ทรายกับหินนะเอาทรายทรายเป็นไงทรายเราไปเล่นแล้วทรายเป็นไง
ไม่กระจายตัวมันจะเบาค่ะ
จะเบาด้วยนะแล้วหินนะหินเป็นไง
ไม่กระจายตัว
มันเป็นไง
กระจายตัว
ต้นประดู่ได้ไปเล่นอะไรของเพื่อนบ้าง กลุ่มน้ำกับกลุ่มข้าวกลุ่มข้าวเป็นไงกลุ่มข้าวเป็นไง
เบา
เบานะกลุ่มน้ำเป็นไงกลุ่มน้ำ
กระจายกระจาย
กลุ่มน้ำกระจายตัวแล้วเป็นไงคล่องดีไหมกลิ้งดีไหม
ดี
อ่านักเรียนได้ทดลองเรียบร้อยแล้วแล้วทุกคนรู้แล้วว่าได้ลองเล่นของเพื่อนๆได้วิเคราะห์แต่ละตัวว่าน้ำหนักอันไหนดีไม่ดีเรียบร้อยแล้วคราวนี้ถามว่าเราจะใส่อะไรดีที่สุด เอาเป็นเอกฉันท์เลยนะว่าน้ำดีที่สุดพอประดิษฐ์ด้วยน้ำทั้งหมดปั๊บ ตรงนี้นะครับก็ให้เด็กรวมกลุ่มกันคิดจินตนาการในการออกแบบเพราะว่าจะเป็นท่อน้ำสีดำเป็นสีดำแล้วเด็กอยากได้ความสวยงามขึ้นมาอีกก็ออกแบบเด็กก็จะรวมตัวกันออกแบบบางกลุ่มก็จะออกแบบเป็นรูปหมีแพนด้าบางกลุ่มก็จะเป็นธงชาติบางกลุ่มจะเป็นสีต่างๆสีรุ้งดอกไม้เขาก็จะคิดจินตนาการของเขา
แบบเคยเห็นสายรุ้งไหม
เคยแล้วพี่พี่ก็วาดแบบวงกลมแล้วก็ ละลาย
อ่า เดี๋ยวเราค่อยระบายเส้นทีหลัง
สี มีเจ็ดสีก็ต้องเอาเจ็ดมุมอะช่องแรกสีแดง ที่สองสีชมพู ชมพู ช่องที่สามสีแดงไหม
สีสีสีเขียว
สีเขียวช่องที่สาม
แล้วก็
สีช่องช่องสี่สี
สีฟ้าสีม่วง
กลุ่มนี้ก่อนเลยกลุ่มอะไร
กลุ่มดอกประดู่
กลุ่มดอกประดู่งามอ้าวเชิญ ลายอะไร
ลายดอกลายดอกไม้
ลายดอกไม้จุดประสงค์เอาไปทำอะไรจุดประสงค์เอาไปทำอะไร เอาไปออกกำลังกายเอาปรบมือนี่ครับความคิดของกลุ่มนี้เอาต่อไป กลุ่มอะไร
กลุ่มดอกพิกุล
กลุ่มดอกพิกุลนะลายอะไร
ลายธงชาติ
ลายธงชาติดอกพิกุลลายธงชาตินะอ้าวจุดประสงค์เพื่อเอาไปทำอะไร
เอาไปจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆครับ
โอ้โหเป็นจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆนะเอาปรบมือปรบมือให้ทุกกลุ่มเลยดีมากกลับเข้าที่เลยพอตอนท้ายเขาก็ไปหาวัสดุมาช่วยกันของครูหามาบ้างเด็กหามาบ้างเอามาช่วยกันก็คือจะเป็นผ้านำผ้ามาตัดเป็นริ้วใส่เขาไว้เด็กก็จะไปเลือกเลือกตามที่เขาคิดว่าได้แต่ผลออกมาก็คือเขามีความภาคภูมิใจแต่ที่ไม่ได้อยู่จุดนึงก็คือไม่ได้ตามที่เขาคิดจินตนาการแต่เขาก็พลิกไปว่าเขาจินตนาการอย่างนี้แล้วมันไม่ได้เนื่องจากว่าวัสดุมันไม่มีมันไม่เอื้อกับ คิดจินตนาการเขาแต่เขาสามารถจินตนาการโดยหยิบวัสดุที่มีมาทำให้เป็นสิ่งสวยงามของเขาได้
โอ้ยเชื่อพี่
อ้าวนักเรียนได้ตกแต่งกันเรียบร้อยแล้วตามจินตนาการตามแบบที่นักเรียนออกแบบทีนี้ครูอยากรู้แล้วว่าแต่ละกลุ่มมันออกแบบแล้วได้ตามแบบที่เธอคิดไหมแล้วก็นักเรียนคิดอย่างไรกับงานที่เราได้ขึ้นมานะครับเอากลุ่มหมีแพนด้ากลุ่มนี้แหละขอดูแบบกับผลงานผลงานของเธอบอกว่าทำลายหมีแพนด้า ตอนนี้ผลเป็นอย่างไรเอาตอบว่าผลเป็นอย่างไร ภาพมีจำกัด แล้วเป็นยังไงลายจึง ลายจึงไม่ออกตามแบบที่คิดแต่ตอนนี้ได้ลายใหม่เป็นลายอะไรลองดูซิลายอะไรได้ลายใหม่ของเธอเป็นลายอะไร เออเขาเรียกลายอะไร ลายสก๊อตนี่ จากที่เราจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนเด็กได้เรียนรู้ทุกอย่างในการประดิษฐ์ออกมาแล้วเด็กมีจินตนาการมีการคิดวิเคราะห์ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตรงนี้มันก็จะเปิดสู่ตลาดเพราะว่าหลังจากที่เราทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็เต้นอยู่ในโรงเรียนทุกเช้าก็จะมีจุดแรกเลยองค์การบริหารส่วนตำบลประดู่งามเนี่ยมาเห็นเด็กได้ออกกำลังกายตรงนี้ชอบใจก็เลยเชิญเราไปสาธิต ที่งานส่งเสริมสุขภาพของตำบล ตรงนั้นเราก็ไปสาธิตเสร็จแล้วสาธิตเราก็จะเปิดจำหน่ายด้วยเลยเพราะว่าถ้ามีคนชอบเนี่ยเขาก็จะซื้อตรงนั้นปรากฏว่าเห็นเด็กเล่นแล้วเขาเขาชอบใจเขาก็ช่วยกันซื้อจุดประกายของการสร้างงานตรงนั้นสร้างอาชีพตรงนั้นจึงเกิดขึ้น
ทำทำมาจากอะไรเนี่ยครับเนี่ย ท่อประปาท่อน้ำเออเออสวยดีทำมาหลายๆสีนะหลายๆสี ให้ครบให้ครบสิบสองสีเลย
ถ้าเล่นไม่เป็นนี่สอนให้เล่นด้วยเปล่าเนี่ย สอนหรือเปล่าสอนหรือเปล่าสอนเลยเหรอ
พอหลังจากเขาช่วยซื้อแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นการตอบรับก็จะสั่งออเดอร์เข้ามาบ้างมีงานตรงไหนเราก็ส่งเด็กไปวางจำหน่ายบ้างก็จะเป็นรายได้ขึ้นมารายได้ตรงนี้ก็จะส่วนหนึ่งก็จะตัดเป็นค่าวัสดุที่เราถ้าเราทำค้าขายแล้วเราจะต้องซื้อวัสดุมาจริงๆแล้วล่ะจะไปหยิบเอาจาก ของเหลือใช้ในบ้านไม่ได้ จัดไปค่าวัสดุส่วนที่เหลือก็จะแบ่งสรรปันส่วนให้กับนักเรียนที่ช่วยกันทำนะครับนั่นนั่นคือที่มาของ ธุรกิจที่เริ่มเกิดขึ้นเด็กจะมีการสร้างงานของเด็กขึ้นมา
โรงเรียนก็ภาคภูมิใจแหละครับว่า คุณครูเขาสามารถ สอนนักเรียนแล้วสามารถ ให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้ความสามารถที่ได้รับเนี่ย ไป ทำงานไปสร้างชิ้นงานแล้วก็สุดท้ายก็คือ เพิ่มรายได้ให้ตัวเองได้ช่วยเหลือครอบครัว อันนั้นเป็นสิ่งที่ ถ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวชี้ความสำเร็จของการจัดการเรียนการสอนของครูนะฮะ
เราได้ความรู้จากการทำงานเป็นกลุ่ม และได้เรียนจากความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และเราสามารถนำผลิตภัณฑ์จากตรงนี้ค่ะ ไปสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้ด้วยค่ะ
ได้ทำงานเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆ เรียนไปด้วยสนุกไปด้วยครับ และ สามารถไปจำหน่ายได้ด้วยครับ
สุดท้าย การจัดการเรียนการสอนแล้วนำเข้ามาสู่โรงเรียนในครั้งนี้นะสิ่งที่เด็กได้เลยก็คือเด็กจะมีความอดทน นะและเด็กจะมีความสามัคคีเพราะว่าถ้าทำงานจะต้องทำด้วยกันแล้วอดทนด้วยเด็กจะมีคุณธรรมจริยธรรมรู้จักแบ่งปันแลกเปลี่ยน แล้วก็ปรึกษาหารือกันเด็กจะได้สุขภาพครับได้สุขภาพตรงนี้สุขภาพตรงนี้จะเสริมกันด้วยคือครูเนี่ยจะพลอยได้เล่นกับเด็กด้วยเพราะทุกเช้าเด็กเล่นครูก็จะได้เล่นด้วยจะได้สุขภาพนี่นี่ภาคภูมิใจมากในสิ่งเหล่านี้